สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาพบกับสาวโคราชหนุ่มฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะเนาะวันนี้ก็มาพบกับสาวนวลอีกแล้วจ้ะสาวนวลก็คิดฮอดคิดถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแฟนๆของสาวนวลทุกคนนะจ๊ะเนาะวันนี้สาวนวลทำงานเลยจ้ะ วันนี้ว่าสาวนวลว่าจะเช็ดกระจกพี่น้อง มาดูสาวนวลเช็ดกระจกกันจ้ะ อุปกรณ์เช็ดกระจกของเราเนาะจ๊ะเนาะก็มี น้ำยาเช็ดกระจกธรรมดาแหละจ้ะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าเรามีซันไลต์แล้ว เราเอาซันไลต์มาเช็ดก็ได้คือกันจ้ะซันไลต์นี่ก็ดีคือกันจ้ะเนาะ ใส่ลงซันไลต์ลงไปนิดหน่อย พี่น้องมาดูกระจกสาวนวลจ้ะสาวนวลเช็ดไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เช็ดไปแล้วข้างนอกเหลือแต่ เหลือแต่ข้างในมันยังมองๆอยู่ สาวนวลก็ว่าจะเช็ดซ้ำอีกรอบนึงจ้ะ มองไม่เห็นดอกว่ามันเป็นมองๆเนาะแต่ว่าตาเรามองเห็นอยู่ กล้องมันมองไม่เห็นเดี๋ยวพี่น้องมันจะให้ดูจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ มาพี่น้องมาดูสาวนวลเช็ดกระจกจ้ะ มาดูจ้ะมาดูมาดู เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหนึ่งบานนะจ๊ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งบาน หายหมองแล้วพี่น้อง ใสปิ้งเลยจ้ะ ฝรั่งมาอยู่บ้านเช็ดกระจกให้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เหลืออีกบานหนึ่ง ตอนนู้นก็จะเช็ดต่อไปเลยนะจ๊ะเนาะใช้เวลาเช็ดไปถึงสองนาทีเลยพี่น้องสะอาดปิ้งเลยจ้ะ มามามาลุ้นกันต่อจ้ะมาดูสาวนวลเช็ดกระจกกันต่อจ้ะ เรียบร้อย นี่แล้วก็จะกวาดน้ำสบู่ออก โอเคจ้า เสร็จไปแล้วเราจะเนาะสองบานใหญ่จ้ะสองบานใหญ่เสร็จไปแล้ว แต่สาวนวลก็ไม่ต้องใช้บันไดเลยพี่น้องเตรียมบันไดมาก็ไม่ต้องใช้เลยจ้ะ เนาะเพราะว่าสาวนวลนะสูงถึงกระจกพอดีเลยจ้ะ โอเคค่ะนี่ก็คือผลงานของเราเนาะจ้ะเนาะเช็ดกระจกแต่ตอนนู้นก็เช็ดอ้อมบ้านแหละจ้ะแต่ว่าสาวนวลไม่ได้ให้ดูหรอกจ้ะเนาะให้ดูให้ดูเป็นบางส่วนจ้ะอันนี้ก็เช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เช็ดเสร็จรอบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เออเมื่อกี้สาวนวลพูดว่าต้องใช้ซันไลต์นะจ๊ะเนาะไม่ต้องใช้ซันไลต์หรอกจ้ะซันไลต์น่ะมันบ้านเราเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่เขาใช้ยี่ห้อเดฟแต่จะพี่น้องน้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้แต่จะแต่แต่ว่าสาวนวลน่ะติดซันไลต์เพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเมืองไทยเราใช้ซันไลต์นะจ๊ะเนาะเลยเลยติดคำว่าซันไลต์ <laughs> โทษทีเด้อค่ะเด้อขอโทษนะจ๊ะเด้อ เออใช้น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้พี่น้องเอี่ยมสะอาดเมิดเลยจ้ะอย่างดีเลยจ้ะพี่น้องดูตัวนี้เนาะ สะอาดบิ้งเลย จ้างั้นสาวนวลก็ มาพบมาเจอพี่น้องพอหายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สาวนวลขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณที่ติดตามนะคะพบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ